สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเย็นนะคะ อันนี้จะมาตรวจมอบความพร้อมนะคะ ก่อนส่งมอบรถพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีปล่อยรถนะคะ ในรุ่นของ Cab 4 1.9 นะคะ Z เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ เลยจะมาดูความพร้อมนิดนึง อันนี้เป็นบรรยากาศโชว์รูมบางเสาธงช่วงเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหารถกัน ตอนเย็นๆบางเสาธงอากาศดีมากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ คันนี้เป็นสีดำ อ๋อโอเค ต้นกุญแจอยู่ไหนพี่เก๋ขอกุญแจหน่อย เดี๋ยวเรามาดูคันสีดำก่อนเลยละกันนะคะ สีดำแคป ZP ค่ะ
ตอนเย็นๆบางเสาธงอากาศดีมากเลยนะคะ
กล้องก็จะมืดๆหน่อย
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตก่อนนะคะ วันนี้มีหลายรุ่นนะคะให้ดู
แล้วกันนะคะ สีดำ แคป ZP ค่ะ
โอเค เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึง รุ่นนี้นะคะจะเป็นแคป 1.9 ZP นะคะ หรือว่าแคปตัวท็อปนะคะ นานๆทีจะได้เห็นแคปรุ่นท็อปนะคะ ล้อแม็กขนาดใหญ่เลย อ๋อย กล้องมันดีเลยไม่รู้ว่า เรามาดูแคปรุ่นท็อปด้านในเป็นยังไง อ๋อ มันก็จะมืดนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แคปตัวท็อปค่ะเป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้า
มันก็จะมืดนิดนึงนะคะฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ด้านในหรูหรา ตามรุ่น ZT เลยค่ะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยหน้าจอสัมผัสนะคะ
ตัวท็อป
ตัวนี้เป็นรุ่นของเกียร์ธรรมดาค่ะ
ปรับไฟฟ้า
เป็น Open Cab โอเค คันหลังนะคะเป็น4ประตูเช่นเดียวกัน พามาเยี่ยมชมรถอีซูซุตอนเย็นๆนะคะ ขาวมุกคันนี้นะคะเป็นเกรด M นะคะ ตอนนี้ลูกค้าสนใจในรุ่นออโต้นะคะราคาอยู่ที่ 123,000 สีขาวมุกจะเพิ่มอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ
ตอนนี้ลูกค้าสนใจ
เมื่อเช้าปล่อยสีเทาไปแล้วคันหนึ่ง
ราคาอยู่ที่
อันนี้นะคะจะเป็น M Auto นะคะสีขาวมุก ภายในไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า อันนี้ด้านข้างนะคะ นะคะเป็นเบาะหนังค่ะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะเบาะนั่งด้านคนขับปรับไฟฟ้า หน้าจอสัมผัส 9 นิ้วค่ะต้องบอกว่าเครื่องเสียงรุ่นนี้ดีดี เมื่อเช้าปล่อยรถให้ลูกค้านะคะลองฟังเครื่องครับ แอร์โต้ด้วยนะคะ multifunction ตัวท็อปต้องบอก full option นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะ full option ความสะดวกสบายนะคะด้านหลังอย่างที่บอกในรุ่นนี้สตาร์ทรถจากด้านนอกได้ด้วยนะคะ
ความปลอดภัยนะคะ
จะออกจากบ้านไปเที่ยวนะคะสตาร์ทรถรอได้เลยเปิดแอร์ทิ้งไว้สตาร์ททิ้งไว้ให้แอร์เย็นๆแล้วค่อยขึ้นรถ
ด้วยนะคะ จะออกจากบ้าน
เนี่ยจ้ะ
สตาร์ทรถรอ
4 ประตูนะคะตั้งแต่เกรด Z ของ Isuzu นะคะจะมีแอร์ตอนหลังด้วย
ประตูนะคะ
นี่เป็นด้านหลัง
นะคะจะมีแอร์ตอนหลังด้วย
ล้อแม็กตัวท็อปตัว M ค่ะก็จะเป็นลายนี้เลยเป็นแม็ก5วงนะคะยางอะไหล่ก็เป็นแม็กเช่นเดียวกัน
ตัว M ค่ะ จะเป็นลายนี้เลยเป็นแม็กหน้า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ สวยงามมากค่ะ เมื่อเช้านะคะกลับไปดูที่ไลฟ์สดหรือว่าใน Facebook ของเก๋ได้นะคะก็จะมีในรุ่นของตัว M ตัวเดียวกับคันนี้เลยนะคะแต่ว่าคันเมื่อเช้าจะเป็นสีเทานะคะ อันนี้จะเป็น M Top Auto นะคะสีขาวมุกค่ะ ราคานะคะ 123,000 ค่ะบวกไปอีก 7,000 นะคะสีขาวมุกค่ะ
อันนี้จะเป็น M Top Auto นะคะสีขาวมุกค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสต็อกรถ
ราคานะคะ1 ล้าน
ที่เหลือ อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นแคป LDA นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูสต็อกรถ อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นแคป LDA นะคะ
ถ้ายกสูงของ Isuzu นะคะตัวเริ่มต้นเลยนะคะจะมีจอมีกล้องมองหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะก็จะเป็นลายนี้เลย เรียกว่าตอนนี้รถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะมีจอมีกล้องมองหลังเป็นมาตรฐานของตัวรถมาเรียบร้อยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในเรื่องของแคป LDA นะคะก็จะเป็นรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูมีรุ่นไหนให้ดูอีก
เราไปดูมีรุ่นไหนให้ดูอีก
อันนี้จะเป็นรถที่รอส่งมอบนะคะรถเพิ่งเข้ามาค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้นะคะจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเกรด Z
อันนี้จะเป็นรถที่รอส่งมอบนะคะรถ
เกียร์ออโต้สีขาวมุกค่ะ ขาวมุกมาแรงค่ะ
เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้นะคะ จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ฟ้านะคะส่วนเกรด Z นะคะตรงนี้ก็จะเป็นปรับพับ เขาเรียกว่าเลื่อนเบาะนะคะเป็นแมนนวลเนาะ เดี๋ยววันนี้จะคลีนนิ่งรถให้ลูกค้านะคะขัดเคลือบสี รถเพิ่งมาเลยค่ะ
ฟ้านะคะ ส่วนเกรด Z นะคะตรงนี้จะเป็นปรับพับ
Z Auto นะคะราคาอยู่ที่ 917,000 ค่ะ
เขาเรียกว่าเลื่อนเบาะ นะคะ เป็นแมนนวลเนาะ เดี๋ยววันนี้จะคลีนนิ่งรถให้ลูกค้านะคะ
ภายในก็เครื่องเสียง เป็นแบบนี้เลยนะคะ
เคลือบสี
จอกล้องมองหลัง
รถเพิ่งมาเลยค่ะ Z Auto นะคะ ราคาอยู่ที่ 917,000 ค่ะ
อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะเห็นที่บอกว่ารถเพิ่งมา
ภายในก็เครื่องเสียง แบบนี้เลย
ก็จะมีแอร์ด้านหลังมา เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเจ้าของมารับคันนี้ไป คันนี้ค่ะถ้ามองจากด้านในนะคะเก๋ติดฟิล์มนะคะ
อันนี้เป็นด้านหลัง ยังไม่ได้แกะพลาสติกออก
ฟิล์มด้านหน้านะคะ40ถ้ามองออกไปนะคะความสว่างเป็นแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะติดฟิล์มที่60มาตรฐานเลยค่ะ40 60นะคะกำลังดีไม่มืดเกินไป
คันนี้ค่ะถ้ามองจากด้านในนะคะเก๋ติดฟิล์มนะคะ
เดี๋ยวเราดูฟิล์มด้านนอกนะคะ
ฟิล์มด้านหน้านะคะ
ถ้ามองจากด้านนอกนะคะฟิล์ม 60ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ถ้ามองออกไปนะคะ เป็นแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะติดฟิล์มที่6
ด้านหน้าฟิล์ม40
มาตรฐานเลยค่ะ40 60นะคะกำลัง
40 60
เดี๋ยวเราดูฟิล์มด้านนอกนะคะ
อันนี้จะเป็นแม็กเกรด Z นะคะ
ถ้ามองจากด้านนอกนะคะฟิล์ม60ก็จะประมาณนี้ค่ะ
เป็นแม็ก 5วง
ด้านหน้าฟิล์ม40
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้รอเจ้าของมารับกันนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สอบถามเข้ามานะคะว่าโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันเป็นยังไงนะคะต้องบอกว่าขับฟรี 90 วันตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าทำงานประจำ นะคะทำงานประจำแล้วก็ มีสลิปเงินเดือนนะคะตรงนี้สามารถรับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันได้นะคะ
สำหรับลูกค้านะคะ
ฟรีประกันภัยชั้น 1ค่ะ
มานะคะว่าโปรโมชั่นขับฟรี90 วันเป็นยังไงนะคะขับฟรี90 วันนี้นะคะถ้าลูกค้าทำงานประจำ นะคะทำงานประจำแล้วก็
กลับมาที่ตัว M
นะคะสามารถรับ
เดี๋ยวดูไปทีละคันละกันนะคะ
90 วันได้นะคะ
สนใจอยากชมรถรุ่นไหนในโชว์รูมก็
ค่ะ
บอกได้นะคะ อันนี้เกรด M นะคะตัวท็อปสุดของ Isuzu 1.9 M Auto ค่ะ แคป ZP ค่ะสีดำ สีดำเงาเลยนะคะ นานๆทีจะเห็นแคปตัวท็อปนะคะ เมื่อสักครู่ด้านหลังสีขาวพาไปดูจะเป็นแคปยกสูง LDA อันนี้ส่งมอบพรุ่งนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ZP ค่ะ สวัสดีค่ะน้องมะปาง มาถึงชมก่อนเลยคนสวย
สักครู่ด้านหลังนะคะดูเป็น
ใครสนใจนะคะอยากมีหุ่นสวยเหมือนน้องมะปางทักได้นะคะ ตัวแม่ค่ะ <laughs> ตัวแม่จริงจัง ฝั่งนี้มี MU-X จอดอยู่เดี๋ยวไปดูดีโอนิกกันแล้วเนาะ อันนี้เป็นโอนิก 1.9 นะคะรุ่นใหม่ ด้านท้ายสเกิร์ตที่บอกว่าออกแบบใหม่ MU-X ไม่ต้องพูดถึงความสวยสวยแน่นอนคันนี้ แต่ไม่ได้มีกุญแจนะคะ ฟ้ามืดแล้วก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเนาะ
ว่าใหม่
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวให้ชม MU-X เต็มๆอีกทีนึงนะคะ อันนี้พาเดินชมรอบๆก่อน ไม่มีกุญแจ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นของโชว์รูมบางเสาธงนะคะ อีซูซุบางเสาธงนะคะ อยู่เทพารักษ์กม.ที่ 25 นะคะ เซลนุทำอะไรคะ
นั่งเล่นครับผม
นั่งเล่นเหรอคะ รอปิดโชว์รูมเหรอคะ <laughs> เซลนุมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไรมาบอกลูกค้าไหมคะ
ขับฟรี90 วัน
100 วันได้ไหม
ไม่ได้
เอามากับฟรี100 วันไม่ได้เหรอ
พี่เกต้องเพิ่มอีกให้ลูกค้า
เอาเหรอเอาอย่างนี้ดีกว่าซื้อกับเซลนุขับฟรี90
ครับ
วันเดี๋ยวซื้อกับพี่เก๋ขับฟรี100 วัน <laughs> น้ำอีก10 วัน โอเค ก็พาเดินเล่นโชว์รูมตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูนะคะ เดี๋ยวจะมีส่งมอบรถนะคะ Cab 4 1.9 Z Auto นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้าของ นี่ก็จะเป็น ด้านหน้าโชว์รูมของเรานะคะ ติดถนนเลย ก็จะมีรถจอดโชว์ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโชว์รูมอีซูซุบางเสาธงเนาะ นี่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมรถให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้ก่อนนะคะ อากาศอย่างนี้มันฝนจะตกนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องรีบไปคลีนนิ่งรถให้ลูกค้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมรถสวยๆกัน ช่วงเช้ามีส่งมอบนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นฤกษ์ดีนะ เพราะว่าเตรียมรถไว้อยู่ประมาณตอนนี้ที่เห็นอยู่ประมาณ2คันนะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ